ที่ผ่านมานะคะ เขารักเรามีใจให้เราจริงๆ หรือว่าเราแค่คิดไปเอง สวัสดีค่ะ ช่อง Natcha Magic Channel นะคะ ใครที่บังเอิญผ่านมาเจอนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ จะเป็นการทำนายโดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เลือกรับพลังงานดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เรามาฟังกันนะคะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขากับเราคุยกันน่ะ เขารักเราบ้างหรือไม่ หรือว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบอยากมาลองคุยเล่นๆ มาทำให้เรามีใจแล้วก็ทิ้งเราไป โอเคค่ะ เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะพลังงานของไพ่ที่เห็นในตอนนี้นะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นชาวธาตุลมนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็เมถุนตุลกุมนะ ค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นพลังงานอื่นๆก็สามารถที่จะดูได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า Natcha จะบอกเฉพาะธาตุหรือพลังงานที่เด่นๆเท่านั้นนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เขาเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ เขาอ่ะมีใจให้เราหรือไม่ ห้าถ้วย ไพ่เจสนะ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ เอิ่ม จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่มีความรู้สึกให้กันเลยอ่ะ ก็เป็นไปไม่ได้ จริงๆเขาก็มีใจแหละนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็มีไพ่สองถ้วย สองถ้วยจะเป็นไพ่ อันนี้เป็นไพ่ห้าถ้วยนะ แต่ energy ของสองถ้วยอยู่คู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้ามีสองถ้วยคู่กัน เขาก็มีใจ ถ้ามีหนึ่งเหรียญอ่ะ เขาก็มีความจริงจังให้เรานะคะ แต่ทีเนี้ยดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาน่าจะมี มีปมอะไรบางอย่างในอดีต อย่างเช่นก่อนหน้านั้นน่ะ ที่ก่อนที่เขาจะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ เขาอาจจะเพิ่งอกหักมา อาจจะเพิ่งถูกเทมาก็ได้เนี่ย energy เอ่อ ที่บอกว่าห้าถ้วยจะแบ่งเป็นสอง part ใช่ไหม part นี้ก็คือเหมือนถูกเท ทีเนี้ย พอเขาถูกเทใช่ไหมคะ เขาก็ต้องการใครสักคนหนึ่งอะเข้ามาชดเชย ซึ่งจังหวะนั้นเขาก็อาจจะมาเจอคุณพอดีก็ได้ ใช้คำว่าคนคนนี้เขาอะเพิ่งจะโดนเทอกหักมาต้องการคนเยียวยาจิตใจ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สองก็คือ เขาอะ อาจจะเคยผิดหวังมา ไม่ได้เพิ่งถูกเทมาแล้วก็ให้คุณมารักษาแผลใจนะ เคสนี้ก็คือเลิกลากันไปเป็นอดีต เลิกกันจบกันไปแล้ว แต่เขาอะ ยังลืมคนเก่าไม่ได้ เขายังคิดถึงคนเก่า เขายังจมอยู่กับอดีต มันก็เลยทำให้เขาอะ ซึ่งมาลองเปิดใจกับคุณแล้วอะ ก็หวังว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย อยากจะเป็นคู่รักกับคุณ อยากจะชัดเจนกับคุณ แต่มันมีปมในอดีตที่เขายังคิดถึง ที่เขายังลืมไม่ได้ นั่นก็คือคนเก่าๆที่เขาจบกันไปนะ ไม่งงเนาะ energy แรกก็คือ เอ่อ อกหักแล้วเอาคุณไปเยียวยาแทนคนนั้น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขารักเราหรือเปล่า ทำไมเหมือนเขามาแบบไม่สุด ใช่ค่ะ เขาเอาคุณไปเยียวยาหัวใจแทนคนเก่า มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณมากมาย กับประเด็นที่สอง เขายังจมอยู่กับอดีต อดีตที่จบไปนานแล้ว ลืมคนเก่าไม่ได้ นะคะ อยากจะมีรักครั้งใหม่ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ แต่มันเหมือนมีอดีตที่คอยฉุดรั้งเขา ทำให้เขาอะเดินหน้าไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นนัชชาเชื่อว่าคนคนนี้ เขาก็ไม่ได้เข้ามาหลอกคุณหรอก เขาก็เข้ามาด้วยความรู้สึกดีกับคุณจริงๆนั่นแหละ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งอะที่คุยกันมาสักพักหนึ่ง พอจะเริ่มมีความจริงจัง พอจะเริ่มมีความชัดเจน คุณก็อาจจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ทำไมเขาดูถดถอยลงไป ทำไมเขาดูไม่ ไม่อยากที่จะเติบโตก้าวหน้าไปกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ นี่ นี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันอาจจะไม่ได้พัฒนา หรือบางคู่นี่คือที่มาดูหัวข้อนี้อาจจะเลิกกันไปแล้วก็ได้ แต่บางคู่ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ มัน มันไม่ ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่า เอ่อ หลังจากที่ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันอยู่ในจุดที่มีปัญหามีประเด็นนิ่งๆกันไปแล้วเนี่ย เขาอะคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเรา อัศวินถ้วยนะคะ The Magician นี่มี เอ่อ มีไพ่เดทมาในตอนแรกนะคะ ห้าเหรียญ ก่อนหน้านั้นน่ะที่บอกว่ามันจะมีไพ่เดทเนาะ ที่ณชาเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะ พลังงานของไพ่เดทอ่ะ เชื่อว่าคุณกับเขาอะน่าจะมีประเด็นปัญหากันแหละช่วงนี้ คือบางคนอะเลิกกันไปแล้วนะ เรากับเขาอยู่ในจุดที่เลิกนะ แต่เราอะยังคิดถึงเขาอยู่ ยังเสียดายเขาอยู่ กับอีกจุดหนึ่งก็คืออาจจะอยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์มันดูนิ่งไปนะคะ โอเค ทีนี้มาดูซิว่าในพลังงานที่ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะจบหรือหรือว่าจะนิ่งก็แล้วแต่ ถามว่าเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเรานะคะ ถ้าถามว่าเขาอะอยากตัดคุณไปหรือยัง เขายังไม่ได้อยากตัดนะ เขาก็ยังอยากที่จะมีเราไว้พูดคุยนะ ถามว่ามีเราไว้พูดคุยในลักษณะไหน ก็อาจจะมีไว้พูดคุยเวลาที่ เวลาที่เขาเหงา ว้าเหว่ ต้องการใครสักคนหนึ่ง ต้องการกำลังใจ ต้องการคนที่รู้ใจ เขาก็จะติดต่อมาพูดคุยกับเรานะคะ หรือบางทีเขาก็ต้องการความหวานความโรแมนติกในชีวิตบ้าง จะเรียกว่าเขาก็อยากมีเราไว้แหละ แต่เป็นการมีไว้ใน ในแบบที่มันอาจจะยังไม่ได้เห็นความชัดเจนอะไรมาก อารมณ์แบบเบื่อเบื่อเหงาเหงาก็มาคุยนะคะ หรือบางกรณีเนี่ย ห้าเหรียญเนี่ย บางทีเราอาจจะเป็นสาย support ก็ได้นะ เป็นสายเปย์ก็ได้ เห็นไหมคะ เวลาเขามีปัญหาเดือดร้อนเนี่ย เขายื่นมือมาขอความช่วยเหลือเรา เรานี่ก็ The Magician ไง บันดาลเนรมิตช่วยเหลือเขาได้ทุกอย่างนะคะ เป็นสายแบบสายเปย์สาย support นะคะ ไม่ว่าจะเป็น support เรื่องเงิน support เรื่องกำลังใจนะ ความรัก ความอบอุ่น ความโรแมนติก ความหวาน หรือแม้แต่เป็นที่ปรึกษาที่ดี The Magician จะเป็นไพ่ที่บอกว่า เอ่อ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่เก่งรอบด้าน ดังนั้นเขายังอยากมีเราไว้ เพราะเขามองว่าเราเป็นคนที่เก่งฉลาดให้คำแนะนำปรึกษาเขาได้ ในช่วงที่เขา เอ่อ ต้องการความหวานความโรแมนติกก็แบบมีแฟนมีคนคุยบ้างอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็ยังมีเรานะคะ ยังคิดในเรื่องของการที่อยากจะติดต่อกลับมาอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปนะ อยากจะกลับมาพูดคุย ยังเสียดาย หรือถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณบอกว่า เออ จะกลับมาได้ยังไงอะ ในเมื่อเขาไปมีคนใหม่แล้ว ก็ในวันหนึ่งอะที่เขากับคนใหม่ไปกันได้ไม่ดีอะ เขาก็จะซมซานกลับมาหาคุณ บอกแล้วว่าไปไม่รอดไปแล้วมีปัญหา ก็จะกลับมานึกถึงเรา ฟังดูแล้วมันก็เหมือนมาเห็นค่าเราในวันที่ตัวเองเดือดร้อนอะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ถามว่าถ้าเรากับเขาได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ครั้งเนี้ยความสัมพันธ์อะมันจะไปกันได้ดีไหม คือมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะคะ ไพ่สิบไม้ แปดถ้วย แล้วก็ไพ่สิบดาบ เออ มันเหมือนหนังสือเล่มเดิมอะค่ะ มันน่าจะเป็นพลังงานที่แบบคุณกับเขาอาจจะเคยพยายามกันแล้วหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะพยายามกันสักกี่ครั้งอะ มันก็จะเป็นบทสรุปเหมือนเดิม ครั้งนี้พอได้กลับมาดูเหมือนว่า เอ่อ คุณและเขาอาจจะพยายามแล้วล่ะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ มันก็ถึงจุดที่ทั้งคุณและเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยที่จะพยายามแล้วอะ เหมือนมันก็จะยังมีปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆ นะคะ เอ่อ ทิ่มแทงลงมาตรงบริเวณเดิมๆ ท้ายที่สุดแล้วอะ ก็น่าจะกลับไปเป็นวงจรเดิมแหละ กลับมาคุยกัน มาลองศึกษาดูใจกัน มาพยายามกันสักระยะหนึ่ง แล้วก็จบแบบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา มันก็คือหนังสือเล่มเดิมนั่นแหละนะคะ อ่ะ แล้วเราควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่าเขาอะติดต่อกลับมาเราควรจะทำอย่างไร ไพ่ห้าดาบ ไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่สิบถ้วย ก็จะทำอะไรได้ล่ะ สิบถ้วย จริงๆคุณก็ยังรักเขานะคะ ยังมีความรู้สึกกับเขาแบบเต็มร้อยเลยอะ สิบถ้วยคือความรัก สิบเต็มสิบ ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และสามเหรียญน่ะ คุณก็ยังรอที่จะกลับมา เอ่อ ปรับปรุงแก้ไข ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่ากลับมามันก็จะเหมือนเดิม เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิม แต่ถ้าคุณอยากจะทำตามหัวใจของคุณน่ะ ก็คือการให้โอกาสเขาอ่ะ คุณก็อาจจะอย่าไปคาดหวังอะไรกับเขามากนะคะ อย่าพยายามที่จะไปผูกมัดเขานะคะ ให้ ให้กลับมาคุยกันแบบเป็นในลักษณะที่แบบทั้งคู่แบบมีความสบายใจมากที่สุดน่ะนะ เพราะ เพราะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าการกลับมาครั้งเนี้ย คุณอาจจะมีกฎยื่นกฎยื่นระเบียบ ยื่นข้อตกลงอะไรให้เขาอ่ะ เชื่อว่าพอณจุดหนึ่งเขาอึดอัดน่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็น่าจะไปอีก จึงอยากให้ไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยแบบไม่กดดันแบบสบายๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกผูกมัดนะคะ ให้บรรยากาศให้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วถามว่าในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นอนาคตข้างหน้าอีกเมื่อไหร่ มันมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์อ่ะมันจะดีขึ้นไหม ถ้าเราเลือกที่จะอดทนนะ สิบเหรียญ อ่ะ เก้าเหรียญนะคะ ขออภัย ค่ะ The Chariot หนึ่งไม้ เออ ถ้าคุณเลือกที่จะอดทนนะคะ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะมีเขาเรียกปลายอุโมงค์แห่งแสงสว่าง มันจะมีความสำเร็จไหม จริงๆก็อย่าง เอ่อ ในการอ่านของณัชชาดูใบสรุป ใบสรุปคุณเห็นไหมคะว่ากิ่งไม้มีแตกใบออกมา แล้วก็มีไฟ เอ่อ พุ่งขึ้นมา ก็มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีโอกาสที่ต้นรักต้นนี้จะผลิดอกออกผล ถ้าคุณทนไหวนะ เพราะว่าเก้าเหรียญกับ The Chariot เนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักอิสระ โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ได้บอกว่าเขาเก็บเนื้อเก็บตัวนะ เขาก็ออกไปพบปะผู้คนได้ แต่ด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่ออกแนวแบบว่า ไม่ชอบให้ใครบังคับ ไม่ชอบให้ใครควบคุม มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เขาชอบอยู่ใน ในพื้นที่ของเขา ไม่ชอบให้ใครไปวุ่นวาย ดังนั้น ถ้าใครที่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย แล้วเข้าไปจุกจิกจู้จี้กับเขามากๆ เขาจะหงุดหงิด เขาจะอึดอัดนะ เราจะต้องให้ ให้สเปซเขามากๆอ่ะ แล้วด้วย Chariot เนี่ย คนคนนี้เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนอีโก้ เป็นคนที่ทรงพลังอ่ะ ไม่ว่าเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ ก็มักที่จะมีคนมาสนใจเขานะคะ สนใจในความมีเสน่ห์ของเขานะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขายังไม่สามารถที่จะหยุดที่ใครคนใดคนหนึ่งได้เร็วๆนี้ เห็นไหมคะ เขายังอยากที่จะมีตัวเลือกอยู่ ยังอยากที่จะมีตัวเลือก ยังอยากที่จะเป็นคนควบคุมสถานการณ์นะคะ ใจร้อนมุทะลุด้วย อีโก้ด้วย เก้าเหรียญเนี่ยเห็นไหมคะว่ามีประตูมีกำแพง เขามีโลกส่วนตัว เขามีพื้นที่ของเขา และเขาหวงแหนพื้นที่ของเขาเป็นอย่างมาก เวลาที่เขาอ่ะเข้าบ้านปิดประตูเลยนะ เขาไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งในโลกของเขา อยากอยู่กับตัวเอง เห็นไหม โลกที่แบบดูไม่ค่อยสว่างอ่ะ แต่ถ้าเป็น อันนี้เป็นกลางคืน แต่พอเป็นกลางวัน เขาก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติแหละ แต่เขาก็ฮอตไง มีคนมาสนใจนะคะ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ดังนั้นคนคนนี้เขาจะมีความแบบจะโลกส่วนตัวสูงด้วย จะหวงพื้นที่ส่วนตัว จะรักอิสระ จะรักสนุก แล้วก็ไม่ชอบการผูกมัด จนกว่าเขาอ่ะจะมั่นใจจริงๆว่าเขาอ่ะรักคนคนนั้นจริงๆ จนเขาอ่ะสามารถที่จะยอมเสียความเป็นส่วนตัวได้ เขาถึงจะเปิดโอกาสนะคะ ถึงจะเปิดโอกาสให้ต้นรักต้นนี้พัฒนาต่อยอด ซึ่งคำถามของเราก็คือว่า ถ้าเราอดทนไปต่อ ในอนาคตน่ะ มันจะมีโอกาสไหม ถ้าทนไหวมีโอกาส ถ้าคุณทนไหวนะ เพราะว่าถ้าในช่วงเร็วๆนี้ ในช่วงปีนี้อาจจะยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เต็มที่เขาก็มามาหายหายนะคะ พอเขาอยากจะมาเขาก็มา พอเขาอยากจะไปเขาก็ไปนะคะ คุณต้องใช้ความอดทน เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าอึดถึกทนค่ะ อึดถึกทนนะคะ แล้วก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง อย่าไปยึดติดกับเขามาก มันจะกลายเป็นว่าพอ พอเราไปรอเขาอ่ะ เหมือนเขาหายไป เราก็ออกแนวแบบว่างอแงงี่เง่าไปเรียกร้องอ่ะ อย่างเงี้ยเขายิ่งจะหนีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้ อย่าไปยึดติด อย่าไปผูกมัดที่เขา เขาจะมาก็มา เขาจะไปก็ไป ทำตัวเองให้มีเสน่ห์ ทำตัวเองให้น่าสนใจ ทำตัวเองให้ เอ่อ ให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายไล่ล่าเรา อยากได้เรา ไม่ใช่เราเป็นฝ่ายไล่ล่าเขา เพราะว่าเขาเป็นนักล่านะคะ เขาไม่ชอบถูกล่า และถ้าเราใจเย็นอดทนรอได้ ชิลๆสบายๆ ทำให้ตัวเองมีค่า ทำให้ตัวเองเป็นคนที่เขาอยากได้ อยากไขว่คว้า วันข้างหน้ามันมีโอกาสที่เรากับเขาอ่ะจะได้สานสัมพันธ์กันแบบชัดเจนนะคะ ทีนี้เท่าที่ฟังดูแล้วอ่ะ เราก็อาจจะมีคำถามว่าเราต้องทนกับสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ดังนั้นณชาก็จะย้ำเสมอว่าอะไรดีๆเราก็รับ แต่อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเกินไปนะ มันเกินเรื่อง อันนี้เราก็ต้องใช้สติและเหตุผล แล้วก็พิจารณาว่าเราควรจะให้โอกาสเขาอีกไหม ซึ่งจริงๆเราก็คงจะให้มาหลายครั้งแล้วแหละนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูให้ละกัน เห็นเหมือนอาจจะบางคู่ที่บอกว่ามันรักๆเลิกๆกันมาหลายครั้งแล้ว มาดูซิว่าพลังงานคุณกับเขาอ่ะใช่เนื้อคู่กันหรือไม่ ไพ่ราชาดาบนะคะ ไพ่ The Hermit ไพ่หนึ่งดาบ ถ้าถามว่าเป็นเนื้อคู่กันไหม คือเคยมีความเกี่ยวข้องกันมา อาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เป็นกัลยาณมิตรกันมา แต่ที่ดูนะคะ ไพ่ก็จะเป็นราชาดาบกับ The Hermit ชายชาย เพราะฉะนั้นความเกี่ยวข้องของคุณกับเขาอ่ะ ในอดีตชาติคือไม่ได้เป็นคู่รักกันมา แต่อาจจะเคยเป็น อ่า เป็นอาจารย์ลูกศิษย์นะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก็ได้นะคะ เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง หรือเป็นคนที่เคย เอ่อ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา หรือเคยส่งเสริมช่วยเหลือกันนะคะ เกี่ยวข้องกันมาด้วยสิ่งนั้นมากกว่านะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันมาด้วยเรื่องว่าเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคู่รักนะคะ และที่สำคัญสบายใจได้ ไม่ใช่คู่กรรมค่ะนะคะ ทีนี้อ่ะถ้าเราอยากให้เขาสนใจเราใน ในช่วงนี้เราควรทำตัวแบบไหน โอ้ ไพ่ The Sun คุณสังเกตไพ่ใบนี้นะ ความสว่างสดใส น่ารักนะคะ คุณต้องทำตัวเองให้มีชีวิตชีวา ทำตัวเองให้เหมือน เอ่อ ตื่นนอนตอนเช้ามามองไปนอกหน้าต่างแล้วมีแสงแดดอ่อนๆ มีดอกไม้ออกมารับแสงแดด คุณต้องเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใส คุณต้องเป็นคนที่เวลาเขามองมาแล้วอ่ะ เอ่อ มันน่ามองอ่ะ ไม่ใช่แบบมาแล้วหน้าบึ้งตึงดูเครียดดูจริงจัง ดูแบบขี้โมโหชวนทะเลาะ ก็คงไม่ใช่นะคะ เขาชอบคนสดใส เขาชอบคนที่ชอบแบบออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอ่ะ เออ ไม่ชอบ ไม่ ตัวเขาอะโลกส่วนตัวสูงได้ แต่เขาอะไม่ชอบคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบคนเก็บเนื้อเก็บตัว เขาชอบคนที่มักจะมีการออกไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆในแต่ละวัน เหมือนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะนะคะ ที่สำคัญคือต้องน่ารักด้วย น่ารัก แล้วก็สดใส ใบต่อมานะคะ ไพ่ราชินีถ้วย นอกจากจะน่ารักแล้วอะ ยังชอบคนอ่อนหวานด้วยนะ แสดงว่าคนคนนี้เขาชอบเคมีของคนที่น่ารักยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยน มีความอบอุ่น มีความใจเย็นนะคะ คือไพ่ใบนี้มันจะเป็นพลังงานของ เอ่อ คนที่เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร คุณแม่ที่ใจดีนะ แต่ทีนี้ถ้า ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะหมายถึงผู้ชายอบอุ่นนะคะ เป็นผู้หญิงอบอุ่น เป็นผู้ชายอบอุ่น เป็นคนที่ดู ดูอ่อนโยน เป็นคนที่พูดเพราะ เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าอันนี้คือฟีลแบบร่าเริง สบายๆ อันนี้ออกนอกบ้าน แต่เวลาอยู่บ้านเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่คอยดูแลห่วงใยใส่ใจเขานะ ฟีลคนที่แบบเหมือนฟีลแม่อะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่จุกจิกด้วยก็ได้ เพราะว่าไพ่ควีนถ้วยเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรเขาก็ ไม่ได้พูด ไม่ได้แสดงออก อาจจะพอใจหรือไม่พอใจอะไรเขาก็เลือกที่จะนิ่ง คล้ายๆกับว่าเขาอาจจะไม่ชอบคนพูดมาก ไม่ชอบคนจุกจิกขี้รำคาญอะไร ทำให้เขารู้สึกว่าน่ารำคาญ คนคนนี้คือไม่ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกอะ จะสุขไม่สุขอะ จะทุกข์ไม่ทุกข์เขาก็เก็บไว้ในใจ นิ่งนั่นแหละ นิ่งเหมือนน้ำอะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้ ว้าว เขาชอบคนโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความสำเร็จ โฟกัสเรื่องความเติบโตความมั่นคง สี่ไม้อะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ เอ่อ คนที่ เอ่อ ประสบความสำเร็จในชีวิตแหละ เพราะว่าเห็นไหมคะ มี มีในเรื่องของช่อมะกอก ช่อมะกอกอะ ผู้ชนะเนาะ ก็จะได้รับช่อมะกอกเป็นรางวัล และสี่ไม้มันจะเป็นในเรื่องของการ action เขาชอบคนขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อ แล้วก็บางคนคือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่บางคนก็คือการงานมั่นคงนะ แล้วก็มีหลักทรัพย์นะ ไพ่ใบนี้มีหลักทรัพย์ มีบ้านก็ได้ มีธุรกิจก็ได้ มีที่ดินก็ได้ เออ เขาสเปคสูงเหมือนกันนะ ชอบคนที่การงานมั่นคง หาเงินเก่ง ประสบความสำเร็จ มีหลักทรัพย์ คนที่อบอุ่น ห่วงใย ใส่ใจ คนที่นิ่ง ไม่พูดมาก ไม่จู้จี้ เออ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มาคอย ไม่ได้มาคอยจับผิดนะ เป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าปล่อย ปล่อยเรื่องบางเรื่องให้มันผ่านไปได้ง่ายๆอ่ะนะคะ เหมือนบางเรื่องที่คุณอาจจะทำ เอ่อ เขาอาจจะทำไม่ถูกใจคุณ แต่คุณก็ไม่ได้คอยจับผิดอะไร ก็เหมือนปล่อยผ่านสบายๆเนี่ย เขาชอบคนลักษณะเนี้ย นี่คือ นี่คือเสน่ห์ที่จะดึงดูดเขาเลยอะนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะงงว่า เออ เขามีอะไรดีอะ ทำไมเขาขอเยอะจังนะคะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่า ถ้าคุณยังรักเขา แล้วก็เลือกที่จะรอเขา ในวันหนึ่งอะก็เห็นว่ามันก็ยังมีการติดต่อกลับมาแหละ แต่การติดต่อกลับมามันไม่ได้ดีไง มันก็จะเหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันไปต่อได้ คำแนะนำก็บอกแล้วว่าไปแบบสบายๆ ไม่ต้องคาดหวังอะไร รอได้ก็รอ รอไม่ได้เราก็มีดีเหมือนกัน เราก็เดินหน้าไปเลย หาคนใหม่คุย แต่ถ้าเรายังเลือกที่จะอดทนต่อก็ต้องอึดถึกทนหน่อยนะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นในแบบที่เขาชอบ มันถึงจะสามารถที่จะไป ไปต่อกันได้นะคะ แล้วนี่ก็คือคำทำนายของช่อง Natcha Magic Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์รับคำทำนายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ